ในผู้วินิจฉัยบทที่สิบเอ็ดพูดถึงเยฟธาที่บนบานเอาไว้ว่าถ้าเขาชนะกลับมาเขาจะเผาถวายบูชายัญคนแรกที่ออกมาต้อนรับเขาซึ่งเขาคงคิดในใจว่าคงจะเป็นคนอื่นเป็นลูกน้องเป็นคนใช้ออกมาแต่ปรากฏว่าเป็นลูกสาวคนเดียวของเขาออกมาโอ้โหแล้วเขาก็ทำตามที่สัญญานั้นจริงๆคำถามก็คือว่าแบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับลูกสาวคนนั้นนะสิถูกต้องครับมันไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้องที่จะทำเช่นนั้นพระเจ้าไม่เคยสั่งให้ถวายบูชายัญมนุษย์เลยนะครับมีแต่เอาสัตว์มาเป็นเครื่องบูชาห้ามเอามนุษย์เป็นเครื่องบูชาเวลานำบุตรหัวปีมาเป็นเครื่องบูชาพระเจ้าบอกเอาแพะเอาแกะมาแลกแล้วก็เป็นตัวแทนของบุตรหัวปีที่ถวายแด่พระเจ้านั้นเนื่องจากเยฟธาเนี่ยเป็นนักเลงมาก่อนเยฟธาเนี่ยถูกไล่ออกจากบ้านเลยไปอยู่เป็นนักเลงเลยไม่ค่อยได้รู้จักพระคำของพระเจ้าเท่าไหร่เขาเรียนรู้ขนบธรรมเนียมวิธีการของคนในละแวกนั้นคนในแผ่นดินคานาอันนั้นแล้วคนเหล่านั้นก็มีจะมีบูชายัญเผาลูกเอาลูกมาเป็นเครื่องบูชาใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเพราะความไม่รู้ของเขาเนี่ยเขาเลยคิดว่าทำแบบเนี้ยพระเจ้าจะพอพระทัยแล้วเขาก็เลือกทำบนบานแบบนั้นแล้วก็ทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยในพระคัมภีร์เมื่อเราอ่านเจอเหตุการณ์บางอย่างของใครบางคนเนี่ยเราไม่สามารถบอกว่าโอ้อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ทำอย่างเช่นมีในสมัยของโลทเนี่ยลูกสาวไปมอมเหล้าพ่อแล้วนอนกับพ่อจนมีลูกเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ทำเพียงแค่พระคัมภีร์สะท้อนให้เห็นว่าใช่ในความอ่อนแอของมนุษย์ในความชั่วร้ายของมนุษย์และในความไม่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าของมนุษย์เนี่ยบ่อยครั้งมนุษย์เลือกตัดสินใจในทางที่ไม่ถูกต้องการกระทำของเยฟธาผู้ที่นำชัยชนะมาสู่อิสราเอลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่บอกว่าไม่ถูกต้องและไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าดังนั้นไม่ยุติธรรมต่อลูกสาวถูกต้องนะครับว่าไม่ยุติธรรมและก็เป็นการกระทำที่ไม่ควรกระทำครับ